สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง
เออสูง
พายเป๊ปซี่ Family นะคะ
สูงสูง สูงมา
นี่ก็
สูงเออ
พาเต้าอ้วนมาอาบน้ำนะคะ
เอา เออ สูง สูงมายกสูง สูงหัวหน่อยสูงหัวนะหัวนะหัวตะนี่ทำสูงบน
นี่ก็คือให้เต้าอ้วนถือสายยางเองเลยนะคะ
เออ
ให้ส่งสายยางให้คุณพ่อเองเลย
บนสูงเออสูง สูงอีกเออสูงเออใส่หน้าใส่หน้าสูง สูงเออสูง เออสูง สูงอีกสูง เออสูง สูงอ่ะสูง
ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะคะตอนนี้
ช่วยกันช่วยกันสูง สูงเออสูง
ฝนตกแล้ว
สูงเออสูง
อาบน้ำท่ามกลางสายฝนเลยวันนี้
สูงอ่ะสูง เออสูง สูงเออสูงสูงอีกสูง เออสูงสูงสูง เออสูงอ่ะสูงอีกสูงเออเออเออ เออเออสูงอีกสูง เออสูง เออสูงอีกสูงสูง สูงอีกสูงอีกสูง ทำอีกทำอีก
อาบเองนะคะอาบเอง
ไป สูงบน สูง
แค่มีคุณพ่อเป็นคนช่วยขัดนะคะ
สูงเออสูงอ่ะ เออหลังเออสูงอ่ะสูง สูงสูงสูง โอ้สูงโอ้ โอ้สูงสูงอ่ะสูง เออสูงเออ เออไม่ต้องมีคนถือสายยางให้เลยบนสูงอ่ะสูง สูงอีกสูงเออเออเก่ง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  เออสูง สูงอีกเออเอา
พี่ซี่ก็คือยกก้มยกก้มเลย
ลาดไหม สูง
<laughs> เปิดคอหรือเปล่า
เออเก่งเก่งเก่งเอา เดี๋ยวถูก่อนเดี๋ยวค่อยเอาน้ำมา เป็นยังไงเป๊ปซี่เป๊ปซี่สูงไหม เอาน้ำหน่อยเป๊ปซี่น้ำ
<laughs> ปล่อยสายยางแล้ว
ไหนน้ำอยู่ไหน
น้ำหาย
เอ๊ะ มวย มวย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 ไป
อันนี้คือให้คุณพ่อเลย
น้ำอยู่ไหนน้ำ
อาบเอง
มวยไป น้ำอยู่ไหน โอ้สูงมา ปิดแล้วเดี๋ยว
<laughs> พี่ซี่บอกว่า
มวยไหน
แม่แล้ว คุณพ่อ อาบให้เถอะ
เอา ไม่มีคนซื้อสายยางไงบุษ วน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอาที่เอา
พี่ซี่คงมีบ่นในใจแล้ว
ให้บน ซื้อสายยางให้ดีเลยว่าไหมบน เออ ถอย บน
เอาไงเอาไง
มวย เออบน เออ เออเอาสูงอีกสูงมา เออสูงบนสูง ถึงหัวไหม
<laughs>
สูง
ไม่ถึง
เออเออสูง เออถึงแล้วถึงแล้วสูง ถึงแล้วเออนั่น
ยืดสุด อาบน้ำแบบนี้ก็คือ วันหนึ่งนะถึงจะเสร็จ
เก็บมา มวยมวยปะมวย มวย เก็บ ลุง เออ เออ โอ้สูงหลังเลยสุดยอดสุดยอด
เปีย เปียคุณพ่อ
สูงมาสูงอีก สูงอีกสูงมาสูง หักสายยางไว้เลย
พี่ซี่คงหมั่นไส้คุณพ่อถึงกับสาดใส่คุณพ่อเลย
มันใส่เปียกเลยมันว่าเปียกเลยมันที่ทำอะไรเลยไหม
พี่ซี่รุนแรงกับคุณพ่อ
เล่นอะไรไม่รู้เลยสักทีไหม หิวยาแล้วเล่นมั่วอะไรนะพี่ ถอยถอย ถอย อาบน้ำเองมาอาบน้ำให้พ่อได้ยังไง เฮ้ยถอย ถอย
อ๋อฝั่งนู้นเขาทำความสะอาดที่นอนเองนะคะ พี่เบนซ์
เอา
ก็คือทำความสะอาดหลักตัวเองนะคะ ตัดมาที่พี่ซี่ก็คือ อาบน้ำเอง
ถอย อาบเองอาบให้ใครพี่อาบให้ใคร
ทำให้คุณพ่อ
ฮะ
เกิดความหมั่นไส้ไง
มานี่ มาไหน เดินมามานะ
คือเดี๋ยวเรารอพี่เอฟซีอาบน้ำเสร็จเลยนะคะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเจอกันตอนที่พี่เอฟซีอาบน้ำเสร็จนะคะ
เอา
ตอนนี้คุณพ่อบอกว่าลองอีกนะลองอีกเมื่อกี้ไม่พอใจ
จะล้าง อาบให้ใครเก็บ
เมื่อกี้ไม่พอใจนะคะ มีการบอกว่าเอาใหม่เอาใหม่
มือ เอาสูง สูง มวยตามลง
เมื่อกี้ที่บอกว่าจะตัดไปตอนที่พี่เอฟซีอาบน้ำเสร็จนะคะ
บนสูง
นี่ก็คือเปลี่ยนใหม่นะคะ
สูง สูง
คุณพ่อบอกว่าเอาใหม่เอาใหม่ยังไม่พอใจ
สูงอีกสูง บนสูง บนสูง
<laughs>
บนสูงบนสูง เล่นไม่ตาม บนสูง สูง
เบาๆเบาๆ
เบาๆบนสูงบนโอ้น้ำทีเด็ก สูง สูงละสูงอีกสูง สูง สูง ล้างได้แล้วล้างได้แล้วสูงสูง
<laughs> ล้างได้แล้ว
สูงสูง หัวหัว
นี่ยกหัวสูง
หัวสูงสูง มันพยายามไงสูงสูง สูงมาสิ นี่ยักษ์ใส่
<laughs> ใส่ยางหัก
บนสูงนี่ดิ หักสายยางไว้เลย ตั้งเองก็ได้
<laughs> ล้างเลยนะ นี่พี่เอฟซีอาบน้ำหรือว่าคุณพ่ออาบน้ำคะเนี่ย
พี่เป๊ปซี่อาบให้พ่อ
อาบให้พี่เอฟซีก็คือ เปียกฟรี
เอาบนสูงอย่าทำดี
ทางคุณพ่อเลย
ทำดีๆสิ เอาบนสูงสิ มวยดำมาลง บนสูง สูงดีสูงทางหลังอ่ะทางหลังอ่ะสูง
จะถึงหลังไหมรอลุ้นว่าจะถึงหลังหรือเปล่า
บนสูงดีมวย ไม่ถึงหลังสักทีอ่ะปะบนสูงปะ
หักเลย
ปะ เอาเก็บ มวย สูงสูง
นี่จะถึงเอ้ย
สูงมาสูงเอา
ถึงไม่ถึง
มวยบนสูงเบน สูงเบน มวยบนสูง สูงไอ้สูง บนสูงสูง
ถึงไหมถึงไหม อาบไม่ใครแล้วนั่น
เลยปะเลย ไม่ใช่อย่างนั้นเอาไหม เก็บดีๆ
ท้อแล้วท้อแล้ว
บนสูง สูง เบนลงดันมาลง บนเบน บน สูงสูง
นี่ได้แล้ว
เอาเลยนะสูง
ได้แล้ว
สูงสูง สูง เก่งเก่งเก่งสูง
สรุปคลิปนี้ก็คือเกือบทั้งคลิปนะคะ อยู่ที่พี่เป๊ปซี่อาบน้ำ
เก่งสูงเลยสูง สูง
ไม่ได้ไปไหนหรอกวันนี้
โอเคพอแล้วลูกเอ้ย เก่ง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  เอาจนได้นะพี่เป๊ปซี่เอ้ยปะเลยให้พี่เบนอาบ
ต่อไปให้พี่เบนซ์อาบนะคะ พี่เป๊ปซี่ก็จะถอยออกมา
แต่พอเปียกหมดเลย
อาบน้ำ
พี่เป๊ปซี่อาบให้เปียกหมดเลย
นี่สองหนุ่มของเราก็ทำการอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เบนซ์ก็เขาแวะกินอยู่แล้วแวะกิน แวะรับเสบียงก่อน ส่วนพี่เป๊ปซี่ก็เดินออกมาแล้ว นี่คุณพ่อคะ โชว์ได้ไหมคะ โชว์ได้ไหม
อะไรครับ
โชว์เดินได้ไหมคะ
เอาบนสูงเลย
<laughs> โชว์เดินไง
พูดเลยยกขา
นี่
เดิน ยก
ทำได้นะไม่ลืม
เดิน ยก เดิน ยก เดิน ยก โอเค
ไม่เซนะไม่เซ
ไม่เซไม่เซแล้ว
ทางนี้ไม่เซ
ไม่เซไม่เซแล้ว มาเป็น วางล็อกโล
พี่เบนซ์ก็คือยังยืนกินอยู่นะ
เป็นกินอยู่ครับ
พี่ซี่ข้างนี้แปลกนะคะไม่พกเสบียง
เสบียงหมดแล้วครับกินหมดก่อนเพื่อนเลย เอาไปสูง
เสบียงกินหมดก่อนเพื่อนเลย
กำลัง ดี เอา โอ้ย ไปยก
ทำอะไร
ขาหลังดิ ขาหลัง
คุณพ่อจะแอคถ้าจะแอค
บนสูงขายกขา ยกขา
สังเกตที่หางจะอยู่ไม่นิ่งเลยเนี่ย
เอาอะไรอยู่นี่ อยากกินกล้วยอยากกินอ้อย
เห็นพี่เบ้นกิน โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะปล่อยให้สองหนุ่มเขาไปเดินเล่นนะคะ
ตาหวานหน่อยเร็ว อะไรเนี่ย ดูตาหวานหน่อยเอาตาหวานหน่อย ตาหวานให้แม่หน่อยเร็วตาหวาน
นี่ตาหวาน
ไหนไหนบอกน่ารักหน่อยอยู่ไหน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 
อยู่นี่อยู่นี่
นี่เอาอ้อนหรือยัง อ้อนก่อน อ้อนก่อน
โอเคสวัสดีค่ะ